น้องก้องมาให้ตัวนี้ก่อนมาให้ตัวนี้มา ทำมันขึ้นมาตัวนี้นะ มาทางนี้
อ่ะ
ยังถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ เอาให้เอากับพี่เอาให้ตัวนั้นหน่อยเอาให้น้องหน่อยน้องถ่ายไม่ทัน
เฮ้ยตัวใหญ่มันแย่งหมดอ่ะ ยื่นมาเลย ยื่น โอเค
มันกินให้ดีๆให้ดีๆเออให้ดี
น้องกล้องบ่ให้บ่กล้า น้องกล้องบ่ให้มันน้องกล้องบ่กล้า เอ้าอันนี้มันไม่มีไฟ
ๆให้เลยลูกเดี๋ยวมันงอน
เดี๋ยวมาก
เนี่ยมันไม่มีใบ
เออเอาทิ้งเอาทิ้งอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็ได้เขาไม่กินแล้วมั้งตัวนี้เขาอิ่มแล้วมั้ง
เห็นไหม
ก็ตาเขาหวานหวาน
เอา
มันงอนแล้วนะ
งอนเลย งอนเลยแบบนี้เอาทางนี้นี่ตัว
ไม่ให้ไงกล้องไม่ให้
ได้ได้เลย อันนี้ก็ได้ แล้วก็โยนลงไป
น้องเขาก็โยนไม่ก็มา
ได้